สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินนี่ครับมี ลูกกระท้อนครับผม ลูกกระท้อน แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มกะปิครับผมแจ่วกะปินี่ครับ แล้วก็มีมะขามป้อม คลุก น้ำจิ้มนี่ครับผมน้ำจิ้มที่เขาแถม มากับที่ลูกกระท้อนนี่ครับแล้วก็นี่ครับมะขามป้อม ลูกใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ <laughs> ใหญ่มากเลยครับ บ่าวนนท์ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับที่ลูก มะขามป้อมลูกใหญ่ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม อ้าว นี่ครับ แล้วก็มี มะนาวหิวเอ้ยมะนาวโห่ด้วยครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยครับมาครับท่านผู้ชมก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผม มาครับท่านผู้ชม นี่เลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องแกะไม่ต้องเกิดอะไรแล้วครับ <laughs> เราลองกัดไว้ให้เต็มปากสักหน่อยครับว่ารสชาติจะประมาณไหนครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมากเลยครับ โอ้แซ่บ โอ้แซ่บมากเลยครับ ถ้าเป็น ภาคเหนือก็เขาเรียกว่าบะตึนบะตึนนี่ครับ ลูกกระท้อนนี่ครับ ถ้าเป็นภาคเหนือทาง ภาค เหนือเนาะภาคเหนือทาง ลำปางเชียงใหม่เชียงรายนี่ก็เขาเรียกว่าบะตึนบะตึนนี่ครับ หวานอมเปรี้ยวครับ มาครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มะขามป้อมบ่าวนนท์สับๆนะครับ ว้าว สุดยอดมากครับ โอ้แซ่บๆครับ แกงง่วงตอนบ่ายครับท่านผู้ชม มะม่วงหาวมะนาวโหอะไรครับ คลิปก่อนๆนั่นนะมาจำแจ่วนี้ก็แซ่บมากครับ แกงง่วงได้เลยครับท่านผู้ชม แซ่บๆเลยครับ ว้าแซ่บ ถ้ามาตำน่าจะแซ่บนะครับท่านผู้ชม ความเปรี้ยวสุดยอดครับ มันจะยังไม่สุกดีครับเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ ถ้าท่านใดถ้าชอบเปรี้ยวก็ประมาณนี้เลยครับแซ่บๆเลยครับท่านผู้ชม โหสุดยอด ว้าวแซ่บมากเลย สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม ว้าว แซ่บๆเลยครับ โอ้ อันนี้กินทีไร ตาหลิวเลยครับ <laughs> กัดกินทีไรนี่ตานี่หลิวเลยครับ <laughs> ต้องหลับตาเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ ซื้อชาเย็นมาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับฝนจะมาแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ยังแดดอยู่เลยครับมืดปุ๊บก็ทั้งลมทั้งฝนลงมาแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ